เรื่องต่อมานี้ก็ต้องมีการตรวจสอบกันเหมือนกัน อย่าเพิ่งฟังความข้างเดียวนะคะ เป็นเรื่องของชาวบ้านสีคิ้วรวมตัวกันค่ะ มาขับไล่เจ้าอาวาสวัดดังนะคะ ชาวบ้านอ้างแบบนี้ค่ะ เจ้าอาวาสเนี่ยทำตัวไม่เหมาะสมเลย ไม่ชี้แจงรายรับรายจ่ายของทางวัดดูไม่โปร่งใสเลย แล้วก็ยังมีการขับไล่ชาวบ้านออกจากวัดด้วยนะคะ ไปดูคลิปต้นเรื่องค่ะ
มีหนังสือไหมก็ไม่เคยมี
ผมมีหนังสือแจ้งไปที่สมาชิกอบตทุกท่านครับผมก็คิดว่าเขามาเตรียมเจ้าหน้าที่มาเตรียมที่นี่ครับ
สมาชิกไหนไม่รู้หรอก แล้วมันเคยมาบอกไหม
อันนี้ผมต้องให้
มันเคยมาให้เห็นไหม
สิทธิ์ขาดของสมาชิกครับ
แม้กระทั่งนายกมันยังไม่เคยมาเลย จะบอกให้เลยอย่างนี้เลย ไม่เคยมาพูดไม่เคยมาอะไรมีแต่จะมาใช้อำนาจในวัดมือใช่
นอกจากฟังเสียงแล้วจะเห็นว่าสีเสื้อเห็นไหมคะสีสันลายดงลายดอกกันเลย เพราะว่าคลิปนี้ชาวบ้านบันทึกไว้ในงานเทศกาลสงกรานต์รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ค่ะ ในชุมชนชาวบ้านบ้านหนองรีที่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา หลังถูกเจ้าอาวาสรูปดังกล่าวมาไล่ไม่ให้จัดงาน แล้วก็แสดงพฤติกรรมแล้วก็พูดจาไม่เหมาะสมทำให้ต้องยกเลิกงาน 2 ปีติดต่อกัน ชาวบ้านไม่พอใจรวมตัวกัน ร่วมกันลงชื่อขับไล่เจ้าอาวาสนอกจากนี้ยังไล่พระลูกวัดไปจนหมดทั้งวัดนะคะ ตอนนี้มีเพียงเจ้าอาวาสรูปเดียวที่จำวัดอยู่ค่ะ
พฤติกรรมไม่เหมาะสมค่ะ
อ่า
คือหนึ่งเลี่ยงคำพูดคำจาอยากด่าใครก็ด่า
อ่า
อยากชี้อยากไล่ใครก็ไล่ อยากจาเตะใครก็ว่า อย่างเข้ามาทำบุญหน้าเทศกาล เวลาสงกรานต์เข้ามารดน้ำดำหัวผู้สูงอายุก็ไม่ให้เขาเข้า
อ่า
ก็ไล่เขาออกไปเป็นสร้างให้ที่เขาเป็นหน้าอับอายเขามีชื่อเสียง ไล่ถึง2 ปีซ้อนนะคะ
อืม
นอกจากนี้บัญชีรายรับรายจ่ายของวัดพระก็จัดการอยู่คนเดียว ไม่รู้ว่านำเงินที่ได้จากการทำบุญเนี่ยไปใช้จ่ายอะไรบ้าง และช่วงรับเงินกฐินที่ผ่านมาค่ะ พระก็เพิ่งไล่พระลูกวัดที่บวชและอยู่จำพรรษาออกจากวัดหมดเลย เพื่อรับกฐินรูปเดียว ทั้งที่พระวินัยกำหนดว่าวัดแต่ละวัดเนี่ยจะต้องมีพระ5รูปขึ้นไปถึงจะรับกฐินได้ค่ะ
ไล่ท่านทำไมท่านเฝ้าจนออกพรรษา แล้ววันพุธวันปรืนนี่ก็จะถึงกฐินแล้ว ตามที่จริงวัดอยู่ในพระอยู่ในวัดเนี่ยไม่ถึง5 รูปนะเขาจะไม่ทำกฐินให้ดอกเขาจะไม่เอามาถ้าคนรู้อ่ะ อันนี้ท่านมาเฝ้าวัดให้นี่ก็เหลียดีแล้ว
ฉันบอกให้เขาไปแล้วก็แล้วกันไม่ต้องว่าอะไร
แล้วจะบอกให้ท่านไปทำไม
จะมาบอกให้อยู่กับฉันก็เป็นการขัดกัน มันก็บรรลัย
ไล่
เท้าความไปเนี่ยเงินกฐินทุกปีเนี่ย
ครับ
ก็จะไม่มีบัญชี
อ่า
ครับ ส่วนรายจ่ายที่ทางชาวบ้านเขาอยากรู้ค่าน้ำค่าไฟค่านู่นค่านี่ค่าสร้างนู่นสร้างนี่ก็ไม่มี
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ